ສະບາຍດີທຸກຄົນ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ມື້ນີ້หล้าน้อยสิพาไปจับนกแอ่น หรือว่าไทยเสียงขวางเอิ้นว่าไปอยู่นกแอ่นเนาะ การอยู่นกแอ่นนี่เป็นวัฒนธรรมของไทยเสียงขวางที่ว่าช่วงยามนี้แหละ ยามหนาวอากาศเข้าเดือน 10 11 นี่แม่นการไปอยู่นกแอ่นหรือว่าไปจับนกแอ่นเนาะ อันนี้ต้องขอโทษขออภัยนำบันดาท่านที่ว่าบ่ได้ทานนก หรือว่าบ่กินสัตว์ประเภทนี้เนาะ เพราะว่านกแอ่นนี้มันเป็นวัฒนธรรมของไทยเสียงขวางแล้วที่ว่าพากันไปเอาช่วงยามนี้แหละ เพราะว่านกแอ่นนี้เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อลือนามของไทยเสียงขวางเฮาเลยก็ว่าได้ ถ้าท่านใดมาเที่ยวเสียงขวางแล้วบ่ได้กินนกแอ่น ส่ำกับว่าบ่ฮอดเสียงขวางเนาะ อันนี้เป็นวัฒนธรรมเลย อันนี้ต้องขอโทษขออภัยนำผู้ที่ว่าบ่กินนกแอ่นเด้อ อันนี้แม่นการต่อนกแอ่นเนาะ การต่อนกแอ่นเราก็จะมีตาข่าย ตาหน่างเนาะ แล้วก็แม่ต่อของมันตัวต่อที่ว่าเราจะเอาไปต่อ การต่อเราก็เอาตัวต่อตัวแม่ต่อมันไปมัดใส่เดิ่น เดิ่นเราก็จะเฮ็ดเดิ่นใกล้ๆน้ำ เฮ็ดเดิ่นงามๆ เฮ็ดตูบใส่เนาะ เป็นบ่อนดึงมัน แล้วก็ต่อแล้วเพื่อให้นกแอ่นที่ว่าบินไปบินมาเห็น แล้วมันก็ลงมาลิ้นนำกันเนาะ อันนี้แม่นการต่อนกแอ่นของไทยเสียงขวางเฮาเด้อ ไทยพวนเฮา เด้ลงมาหลายๆเลย พู้นมันบินไปบินมาอยู่เนาะ แล้วมันก็ชวนหมู่ชวนคู่ หมู่มันลิ้นอยู่นี่มันเห็นแล้วมันก็ลงมาลิ้นนำกันเนาะ อันนี้มันก็ลงมาเด้ลงมาหลายเติบแล้ว พู้นๆบินไปบินมาอยู่ เกียมเด้อ เกียมดึงเด้อ เพราะว่าเราสิเฮ็ดสายใส่แล้วมาอยู่ตูบพีเพื่อว่าดึงบ่ให้นกแอ่นเห็นว่าเราอยู่ในตูบเนาะ มันหลายแล้วหลายแล้ว เกียมดึงเด้อ ดึงเลย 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 อู้ ได้หลายๆเลย นี่ บักหลายๆ ไปเก็บเอาวันนี้นะ อันนี้แม่นนกแอ่นเด้อนี่นะ นกแอ่นเนาะ นกแอ่นบางคนก็เอาไปเฮ็ดให้มันส้มๆหน่อยนึง จึงเอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่านกแอ่นตุงเนาะ เดเฮาก็ได้ประมาณนี้แหละเนาะ บ่ได้หลายปานใดแล้วก็บ่ได้น้อยปานใด เอาพออยู่พอกินเนาะ แล้วเราก็เอาไปลก อันนี้แม่นผู้ลก ผู้สาวไปลกเนาะ ลกแล้วบัดนี้นะก็สิได้ประมาณนี้ อันนี้แม่นลกขนเรียบร้อยแล้วก็เกียมปิ้ง บางคนก็ปิ้ง บางคนก็จืน แล้วเราก็เอาไปเอือบเส้น ใส่หัวกระเทียม ใส่ใบขี้หูด ใส่หัวสิงไคแล้วแต่ผู้มักเนาะ อันนี้น้องชายเด้ เราก็ได้ประมาณนี้แหละ อันนี้ปิ้งแล้วเนาะ ปิ้งกำลังจีแซ่บๆเนี่ย จักหน่อยก็บ่ายข้าวร้อนๆเด้ ปิ้งสุกแล้วก็จิประมาณนี้เนาะ นกแอ่นเฮา แล้วก็บ่ายข้าว โอ้ยแซ่บหลาย บ่ายข้าวไก่น้อยหอมๆ ใส่เจียวหน่อไม้ส้ม เจียวบองหน่อไม้ส้มแซ่บหลาย ຝາກກົດໄລກົດຕິดตามหล้าน้อยสาวเชียงขวางได้เด้อ ถ้าผู้ใดบ่กินนกแอ่นหรือประเภทสัตว์แบบนี้ก็ขอโทษขออภัยได้เด้อที่ว่าบ่กินเนาะ มาฮอดนี้คลิปเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอมกขอบใจที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ ขอมกขอบใจหลายๆเน้อ